ไปเที่ยวลงใต้กันไปนะครับจะพาคุณผู้ชมไปแว้นซาเล้ง3ล้อ
ใส่หมวกกันน็อก
ไม่ใส่ อันนี้เขาไปชมธรรมชาติไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับจะได้เห็นธรรมชาติเพราะเขาไปแบบช้าช้า slow life
แบบชุมชน
ถูกต้องครับนี่คือโรงแรมบ่อแสนวิลล่าแอนด์สปาตำบลบ่อแสนอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา เจ้าหน้าที่ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยฮะหรือว่าททท.นะครับเขามาร่วมด้วยช่วยกันจัดกิจกรรมนี้กับกิจกรรมที่ชื่อว่า Fam Trip นำสื่อมวลชนและผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนั่งซาเล้งเที่ยวชมจุดท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวิถีท้องถิ่นที่บ้านคลองบ่อแสนตำบลบ่อแสนอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา ไปดูอะไรกันนะงั้นต้องตามคนนี้ไปครับคุณสราวุธกมินศิลป์ประธานกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านคลองบ่อแสนและสมาชิกกลุ่มมาดูสิ่งนี้เป็นไกด์พาไปดู ต้นเหนาหรือต้นชก เป็นผลไม้
ลูกชกลูกชก
อะ
ลูกชกอ่ะ
ลูกชกไง
ใช่ไหมต้นชก
นั่นแหละที่เขาไปทำแบบว่าไอ้ลูกชกเชื่อมอะไรพวกนั้นน่ะ
เฮ้ยเป็นอย่างนี้หรอ
เป็นแบบนี้หลายคนเคยแต่กินเคยแต่ทานไม่เคยเห็นว่าต้นมันเป็นอย่างไรได้ดูกันแล้วครับเขาบอกว่ามันเป็นผลไม้พื้นถิ่นขึ้นชื่อและเป็นของฝากชื่อดังของพังงานะ
อ๋อ
ได้ดูต้นพันนี้อย่างเดียวไม่พอต้องไปชมกันสาธิตการทำลูกชกครับตั้งแต่กระบวนการนะครับที่แบบว่าปีนขึ้นไปเก็บแล้วก็นำลงมาเอาลูกชกไปทำเป็นเมนูลูกชกลอยแก้ว
แบบนี้เนี่ยน่าทานมาก
เขาเป็นของฝากขึ้นชื่อนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็หาทานยากด้วยนะคะ
อันนี้นี่ลูกชกเป็นแบบนี้
โอ้โห
แล้วจากนั้นอ้าวลูกชกยังไม่พอยังมีอีกจะพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปชมกลุ่มเลี้ยงผึ้งเหนาพร้อมกับแปรรูปผลิตภัณฑ์จากการเลี้ยงผึ้งนั่นเองผึ้งเหนานี่ก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันน่าจะเป็นผึ้งชนิดหนึ่งนะที่แบบว่า เอามาทำเป็นแบบน้ำผึ้งเนี่ยก็คงจะได้คุณภาพที่ดีและได้ความหวานที่ยอดเยี่ยมแล้วมีความหอมด้วยคุณผู้ชมฮะปิดท้ายด้วยการเที่ยวชมน้ำตกเต่าทองซึ่งเป็นน้ำตกที่มีสายน้ำไหลออกมาจากในภูเขานับว่าเป็นน้ำตกที่แปลกแห่งหนึ่งของประเทศไทยแต่ก็มีความสวยงามแบบนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ในการไปท่องเที่ยวที่จังหวัดพังงา